ตะวันกำลังมานะครับ
อืม
ผมไปเข้าห้องน้ำก่อนครับอา
อืมไป ทำไมป่านนี้ไม่มาอีกวะ อ้าวมาแล้ว
นั่นในร้านไม่ใช่เหรอวะ
ทางนี้ อืม วันนี้มาแนวแปลกนะผู้กอง
คุณจำคนผิดแล้วครับ
จำผิด อ้าว นี่คุณ คุณไม่ใช่ทิวาเหรอ
ไม่ใช่ครับ
อ้าวตะวัน
อ้าวสัน
เจอกันแล้วเหรอ อืมนี่อานุสรณ์ อาครับ นี่ตะวันครับ
ตะวัน
ครับผมตะวันครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อาครับ อาครับ
เออ
อาเล่นจ้องหน้าเพื่อนผมขนาดนี้มันก็ทำอะไรไม่ถูกแล้วครับ
โทษที คือ ไม่อยากจะเชื่อว่ามีคนหน้าตาเหมือนกันได้ขนาดนี้ แล้วนี่มุมปากไปโดนอะไรมา
อุบัติเหตุนิดหน่อยครับ แล้วคนที่บอกว่าหน้าเหมือนผมเนี่ยเขาคือใครล่ะครับ
อ๋อ เขาเป็นลูกน้องผมเอง ชื่อผู้กองทิวา ถ้าผมไม่ได้สนิทกับครอบครัวเขาจนรู้ว่าเขาเป็นลูกชายคนเดียวเนี่ยนะผมต้องคิดว่าคุณกับเขาเป็นฝาแฝดกันแน่ๆเลย เดี๋ยววันนี้เขาก็มาที่นี่ <laughs> พูดถึงก็โทรมาเลย ขออนุญาตนะ
BUGABOOINTER